สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับ รู้ไหมครับว่าโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ นอกจากโรค HIV ซึ่งปัจจุบันยังไม่มียาที่ทำให้หายขาดแล้วเนี่ยยังมีโรคอื่นๆที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งได้หลายชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับ มะเร็งปากมดลูก และมะเร็งช่องปาก ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะขออธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ การใช้ยาหลังสัมผัสเชื้อโดยเฉพาะโรค HIV และโรคติดเชื้ออื่นๆครับที่อาจนำไปสู่โรคอื่นที่ร้ายแรงและโรคมะเร็งครับลองมาฟังกันดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างสัปดาห์ที่ผ่านมาของประเทศไทยก็มีข่าวเช่นกันครับ มีข่าวว่าผู้หญิงคนหนึ่งครับไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายหลายคน แล้วก็มีการอัดคลิปมากมาย จนทำให้เกิดปัญหาในวงกว้างครับ เพราะว่าบังคับไปว่าตอนมีเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ให้ป้องกันครับ ไม่ให้ใส่ถุงยางอนามัย หรือย้อนกลับไปในช่วงกลางปีนี้ที่ผ่านมาครับ ก็พบว่ามีการติดเชื้อซิฟิลิสในกลุ่มวัยรุ่นไทยจำนวนมากครับ ผมจึงอยากนำเรื่องโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยนำมาบอกครับ โดยจะขอลงลึกเกี่ยวกับยา และโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ หากไม่ป้องกันเนี่ยจะมีโอกาสเป็นโรคอะไรได้บ้าง เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ อันดับแรกก่อนครับ ขอเริ่มจากการใช้ยาสำหรับการป้องกันเชื้อ HIV ครับ โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 แบบครับ แบบแรกเนี่ยเราจะเรียกว่ายา PrEP ครับ หรือเรียกว่า Pre-exposure Prophylaxis คือเป็นยาป้องกันก่อนเสี่ยงครับ และประเภทที่ 2 คือเป็นยาที่เรียกว่า PEP ครับ Post Exposure Prophylaxis หรือเป็นยาป้องกันหลังเสี่ยง แล้วความเสี่ยงมีอะไรบ้างก็เช่น มีเพศสัมพันธ์โดยการสอดใส่ครับ มีการใช้ทำ oral sex มีการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน หรือว่าบางที่ครับมีการสักเข็มเนี่ยโดยไม่เปลี่ยนหัวเข็ม อันนี้ก็ถือเป็นภาวะเสี่ยงครับ เดี๋ยวเริ่มจากยาที่เรียกว่า PrEP ครับ ก็คือยาป้องกันต้านไวรัส HIV ก่อนมีความเสี่ยง คือจะใช้ในกรณีของผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อ HIV ก่อนมีปัจจัยเสี่ยงที่ผมบอกไปครับ ยาชนิดนี้จะทำงานโดยการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัส HIV และป้องกันไม่ให้ไวรัสเนี่ยเข้าสู่เซลล์ในร่างกายครับ การป้องกันแบบนี้ครับจะลดความเสี่ยงจากเพศสัมพันธ์ได้ประมาณถึงเกือบ 100% เลยครับ 99% เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องและตามคำแนะนำของแพทย์ ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อ HIV จากการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันเนี่ยได้อย่างน้อยประมาณ 75% ครับ ประสิทธิภาพจะลดลงอย่างมาก หากไม่รับประทานยาสม่ำเสมอครับ โดยประเภทและรูปแบบของยา PrEP แบบป้องกันก่อนการเสี่ยงเนี่ยจะมีทั้งแบบยาเม็ดและก็ยาฉีดครับ แต่สำหรับในประเทศไทยเนี่ยจะมีแต่เฉพาะยาเม็ด โดยการให้กินยาประเภทป้องกันล่วงหน้าเนี่ยครับจะมีคำแนะนำดังต่อไปนี้ อันดับแรกก่อนเลยครับ คนที่กินยาประเภทนี้ได้ ผลตรวจ HIV ต้องเป็นลบก่อนเสมอครับ แล้วก็ มีประวัติว่ามีเพศสัมพันธ์ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา โดยมีลักษณะที่มีคู่นอนที่ติดเชื้อ HIV ครับ หรือไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยอย่างสม่ำเสมอ หรือได้รับการวินิจฉัยว่าติดโรคทางเพศสัมพันธ์ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาครับอีกกรณีหนึ่งครับก็คือผู้ที่ฉีดยาเสพติด และมีคู่ที่ฉีดยาเสพติด มีเชื้อ HIV ใช้เข็มฉีดยา หรือใช้อุปกรณ์เข็มฉีดยาร่วมกันครับ โดยสูตรการกินยาของผู้ที่มีความเสี่ยงก่อนไปสัมผัสโรค HIV จะมีทั้งหมด 2 แบบครับ แบบแรกเนี่ยจะเรียกว่า Daily PrEP ครับ คือมีลักษณะการกินยา 1 เม็ดทุกวันครับ โดยการกินประเภทแบบนี้ครับ สามารถใช้ได้ทุกกรณี แบบที่2เนี่ยเราจะเรียกว่า on demand หรือว่าการกินเฉพาะกิจครับ โดยการกินสูตรนี้ครับจะกิน 2 1 1 ก็คือ 2 เม็ดแรกครับจะเป็น loading dose หรือว่าการเพิ่มปริมาณยาอย่างรวดเร็ว ภายในอย่างน้อยเนี่ยให้ได้ 2 ชั่วโมงก่อนมีเพศสัมพันธ์ครับ แล้วก็ 1 เม็ดถัดมาเนี่ยจะเป็นการกินหลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ยภายใน 24 ชั่วโมง และเม็ดสุดท้ายครับกินหลังจากมีเพศสัมพันธ์ภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งอันนี้เป็นข้อที่รู้ครับ แบบที่2เนี่ยแบบเฉพาะกิจเนี่ยใช้ได้ในกรณีของชายรักชายเท่านั้นครับ และใช้ได้ในบางกรณี ถ้ากรณีทั่ว ๆ ไปเนี่ยแนะนำว่าให้กินแบบแรกคือกินทุกวันครับ หรือมีการปรึกษาแพทย์เพิ่มเติม อย่างไรก็ตามครับ คนในกลุ่มนี้ยังคงต้องตรวจหาเชื้อ HIV เป็นระยะระยะครับ เพราะว่าไม่สามารถป้องกันได้ 100%อยู่ดี ถึงแม้ว่าจะสวมถุงยางอนามัย และต้องติดตามหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เป็นโรคอื่นด้วยครับ แล้วก็ในกรณีหากผลตรวจเป็น HIV เป็นบวกแล้วเนี่ยต้องเข้ากระบวนการรักษาโรค HIV โดยทันทีครับ เมื่อกี้เป็นยากลุ่มแรกที่มีการกินก่อนไปสัมผัสความเสี่ยงครับ กลุ่มต่อมากลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นการกินยาหลังมีการสัมผัสความเสี่ยงมาแล้ว ที่เราเรียกว่า PEP ครับ อันนี้จะไม่มีตัว R หรือรอเรือนะครับ คือหลักการใช้ยาตัวนี้ครับจะเป็นยาต้านไวรัส HIV ระยะสั้นครับ โดยปกติเนี่ยกินประมาณ 28 วัน เพื่อป้องกันการติดเชื้อ HIV หลังจากการสัมผัสที่อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อครับ อันนี้ต้องกินดีที่สุดภายใน 72 ชั่วโมง หลังจากการสัมผัสเชื้อครับ โดยยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ HIV ได้มากกว่า 80% ครับ เมื่อเริ่มรับประทานยาหลังจากการสัมผัสเชื้อโดยทันที ประสิทธิภาพจะลดลงครับ หากเริ่มใช้ช้าหรือว่าไม่ครบ 28 วัน ยากลุ่มนี้ครับจะเหมาะกับผู้ที่ไม่ได้ติดเชื้อ HIV ครับ หรือไม่ทราบสถานะการติดเชื้อ และใน 72 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ มีข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อแรกมีเพศสัมพันธ์ที่อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV ไม่ใส่ถุงยางอนามัยหรือว่าถุงยางอนามัยแตกหรือรั่ว ข้อที่ 2 การใช้เข็มฉีดยาหรืออุปกรณ์ฉีดยาร่วมกันครับ ข้อที่ 3 การถูกล่วงละเมิดทางเพศ ข้อที่ 4 สัมผัสเชื้อจากการทำงานครับ เช่น บุคลากรทางการแพทย์ ไปฉีดยาคนไข้ได้โดนเข็มตำไปเย็บแผลครับโดนเข็มตำหรือในบางกรณีเนี่ยทำความสะอาดครับแล้วก็มีเลือดกระเด็นเข้าตา โดยต่อไปสำคัญครับคือยาทั้ง2กลุ่มครับไม่ว่าจะเป็นยากลุ่มที่ป้องกันก่อนความเสี่ยง และยาป้องกันหลังความเสี่ยงเนี่ยป้องกันเฉพาะเชื้อ HIV เท่านั้นครับไม่ได้ป้องกันโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆยังต้องใช้ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆด้วยครับผลข้างเคียงของการกินยาทั้ง2กลุ่มเนี่ยก็จะมีหลากหลายครับเช่นมีคลื่นไส้อาเจียนมีท้องเสียมีปวดหัวบางคนเวียนหัวครับหรือว่ามีอาการเหนื่อยนะครับอ่อนเพลียอ่อนล้ามากซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลข้างเคียงพวกนี้ครับจะหายไปภายใน2สัปดาห์แรกต่อมาครับเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์แบ่งเป็น2กรณีครับกรณีแรกคือเป็นกลุ่มที่เป็นแล้วรักษาไม่หายครับกับกลุ่มที่2เป็นแล้วเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้โดยกลุ่มแรกครับเป็นโรคติดเชื้อทางไวรัสโรคพวกนี้ครับควบคุมได้แต่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ครับอันแรกคือ HPV ครับ Human Papilloma Virus เป็นไวรัสที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่พบมากกว่า100สายพันธุ์ครับแบ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงต่ำเช่นมักทำให้เกิดหูดหงอนไก่กับสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงครับสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยแหละครับเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งปากมดลูกมะเร็งที่อวัยวะเพศชายมะเร็งทวารหนักและก็มะเร็งช่องปากครับซึ่งส่วนใหญ่การติดเชื้อเนี่ยมากกว่า 80% ของผู้ที่ติดเชื้อ HPV ครับจะสามารถกำจัดเชื้อได้เองภายใน 1-2 ปีหากร่างกายเราแข็งแรงครับแต่อย่างไรก็ตามครับสายพันธุ์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยอาจทำให้เกิดความผิดปกติที่เซลล์เยื่อบุปากมดลูกเยื่อบุช่องทวารหนักจนพัฒนากลายเป็นมะเร็งได้ครับซึ่งปัจจุบันไม่มีวิธีกำจัดเชื้อ HPV โดยตรงครับการรักษาเนี่ยจึงมุ่งจัดการกับอาการและภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นแล้วเช่นเป็นหูดหงอนไก่กระจี้ด้วยความเย็นเลเซอร์หรือทายาครับมีความผิดปกติของเซลล์ก่อนการเกิดมะเร็งซึ่งส่วนใหญ่พบได้จากการตรวจมะเร็งปากมดลูกครับจะพบเซลล์ที่ผิดปกติก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งเนี่ยการรักษาคือว่าทำการตัดชิ้นเนื้อตัวนี้ออกไปครับหรือหากเป็นมะเร็งที่เกิดจากเชื้อ HPV แล้วเนี่ยก็ต้องทำการรักษาโดยขั้นตอนของการเกิดมะเร็งทั่วไปครับมีการผ่าตัดมีการฉายแสงมีเคมีบำบัดตามระยะของโรคโดยการป้องกันไวรัส HPV ดีที่สุดเนี่ยก็คือการใส่ถุงยางอนามัยเพื่อลดการติดเชื้อตัวนี้ครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการฉีดวัคซีน HPV ครับโดยวัคซีน HPV จะป้องกันสายพันธุ์หลักที่ก่อมะเร็งได้ 70-90% โดยปัจจุบันในวัคซีนจะมีทั้งหมด 3 แบบครับมี 2 สายพันธุ์ 4 สายพันธุ์และ 9 สายพันธุ์ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้ฉีดแบบ 9 สายพันธุ์จะดีที่สุดครับโดยจะแนะนำให้ฉีดทั้งผู้ชายและเพศหญิงที่มีอายุอยู่ในช่วง 9 ถึง 45 ปีครับโดยหากฉีดก่อนมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกจะได้ประสิทธิภาพดีที่สุดส่วนการใช้ถุงยางอนามัยช่วยลดความเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อ HPV มาได้ครับแต่ไม่ได้ป้องกัน 100% เพราะฉะนั้นแล้วจึงแนะนำว่าให้ฉีดวัคซีนทุกคนจะดีกว่าครับ ข้อต่อมาครับ การคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยวิธีแป๊บสเมียร์คือเป็นการคัดกรองเซลล์ปากมดลูกที่ผิดปกติไป หรือการตรวจ HPV DNA test ครับ จะเป็นการบอกได้ว่าเราเนี่ยมีการติดเชื้อไวรัส HPV ตัวไหนบ้าง โดยเฉพาะ HPV สายพันธุ์ 16 และ 18เนี่ยมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับการเกิดมะเร็งปากมดลูกถึง 70% ครับ และยังเกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็งชนิดอื่นได้อีกด้วย เช่น มะเร็งทวารหนัก มะเร็งช่องปากและลำคอ มะเร็งที่อวัยวะเพศชายครับ แล้วก็มะเร็งช่องคลอด โดยการตรวจแบบนี้ครับ จะช่วยตรวจพบความผิดปกติตั้งแต่ระยะแรกๆทำให้การรักษาเนี่ยทำได้ดีมากๆ ถ้าเจอตั้งแต่ระยะแรกๆ เมื่อกี้โรคแรกครับเป็นโรค HPV โรคที่2ครับเรียกว่า Herpes Simplex Virus หรือว่าโรคเริมเนี่ยแหละครับ หากติดมาแล้วเนี่ยไม่มีวิธีรักษาให้หายขาดครับ แต่สามารถควบคุมอาการได้ หากมีอาการผื่นขึ้นปวดแสบปวดร้อนครับ การกินยาต้านไวรัสเป็นช่วงๆ จะช่วยลดให้อาการดีขึ้น แต่ไวรัสเนี่ยจะอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยตลอดเวลาครับ หากมีภูมิคุ้มกันตก เช่น ไม่สบาย เครียด นอนไม่หลับ นอนไม่พอ ไวรัสตัวนี้ก็จะปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ และก็สามารถที่จะแพร่กระจายให้กับคู่นอนได้ต่อไปเช่นกันครับ ข้อที่ 3 ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ การติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด B ครับ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีวิธีทำให้หายขาดได้ครับ โดยปกติในผู้ใหญ่ครับ ถ้าแข็งแรงดีเนี่ย เราพบว่า 90% ของคนที่เป็นเนี่ยจะสามารถกำจัดเชื้อได้เองครับ แต่จะมีในบางคนเนี่ยที่กลายเป็นผู้ติดเชื้อเรื้อรัง ซึ่งต้องทำการรักษาโดยการกินยาต้านไวรัสตับอักเสบชนิด B ครับ เนื่องจากเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งตับ ผู้ที่ติดเชื้อเรื้อรังจะต้องทำการรักษาและติดตามอย่างสม่ำเสมอครับ โดยไวรัสตับอักเสบ B ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยบางคนก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าเป็นด้วยซ้ำไปครับ เพราะว่าอาการพวกนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป จนถึงจุดหนึ่งที่ไม่เคยตรวจเลย พอมารู้ว่าอีกทีนึงก็เป็นแล้วเนี่ยพบว่าตับบางคนนะครับตับแข็งเรียบร้อยหรือว่าบางคนเนี่ยกลายเป็นมะเร็งตับแล้ว หากมีคนในบ้านป่วยเป็นโรคมะเร็งตับครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากไวรัสตับอักเสบชนิด B หรือเปล่า คนในบ้านทั้งหมดเนี่ยครับต้องมาตรวจหาไวรัสตับอักเสบ B ก่อนว่าเป็นหรือเปล่า เพราะว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดมะเร็งตับได้ครับ ข้อต่อมาข้อที่ 4 คือการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด C อันนี้ก็ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ครับ ปัจจุบันเนี่ยสามารถรักษาให้หายขาดได้แล้ว โดยการใช้ยาต้านไวรัสรุ่นใหม่ครับ ปกติก็ใช้เวลารักษาประมาณ 8-12 สัปดาห์ครับ อย่างไรก็ตามการรักษาเนี่ยจะหายขาดหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับการประเมินระยะของโรคครับ และก็สุขภาพของผู้ป่วย เมื่อกี้เป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ถ้าเป็นแล้วเนี่ยไม่หายครับ ต่อมาถ้าเป็นแล้วเนี่ยถ้าทำการรักษาเนี่ยจะหายขาดได้ครับ เช่น โรคหนองในเทียม โรคหนองในแท้ครับ แล้วก็โรคซิฟิลิสด้วย ข่าวที่ผ่านมาไม่นานนี่เองครับ ช่วงกลางปีเนี่ยพบว่าวัยรุ่นไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคนี้ครับ ไปโรงพยาบาลด้วยมี อาการแบบมีผื่นที่มือปริมาณมากครับซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของโรคซิฟิลิสครับโดยผมจะขอลงรายละเอียดเกี่ยวกับโรคนี้นิดหนึ่งครับโดยการติดเชื้อของซิฟิลิสจะมีระยะดังนี้ครับระยะแรกเนี่ยหลังจากได้รับเชื้อมาแล้วเนี่ยจะมีแผลริมแข็งที่ไม่รู้ตัวครับที่อวัยวะเพศที่ปากทวารหนักหรือบริเวณที่เชื้อเข้าสู่ร่างกายที่สำคัญแผลพวกนี้ครับมักไม่มีอาการเจ็บไม่คันไม่บวมแดงเหมือนแผลติดเชื้อทั่วไปและแผลพวกนี้ครับที่สำคัญคือมักจะหายไปเองเนี่ยภายในระยะเวลาประมาณ1เดือนทำให้เข้าใจผิดคิดว่าหายแล้วทั้งที่ยังมีเชื้ออยู่ในร่างกายครับและก็จะเข้าสู่ระยะ2ครับตามที่ข่าวนี่แหละโดยจะมีผื่นตุ่มนูนครับลักษณะคล้ายๆหูดเนี่ยขึ้นบริเวณลำตัวที่สำคัญครับบริเวณฝ่ามือและก็ฝ่าเท้าแล้วก็ที่อวัยวะเพศได้ครับผู้ป่วยบางรายเนี่ยอาจมีผื่นขึ้นตามตัวทั้งหมดเลยครับและที่สำคัญที่ผมบอกไปผื่นแบบนี้ครับมักจะไม่คันอาการอื่นร่วมด้วยครับมีอาการคล้ายไข้หวัดอ่อนเพลียต่อมน้ำเหลืองโตครับปวดศีรษะเจ็บคอแล้วก็อาจจะมีผมร่วงเป็นหย่อมๆครับอาการพวกนี้จะเกิดหลังจากการที่ได้รับเชื้อระยะแรกไปแล้วเนี่ยประมาณ 1-3 เดือนซึ่งอาการผิดปกติเหล่านี้ครับที่เป็นผื่นเป็นตุ่มตามตัวเนี่ยอาการสามารถที่จะหายไปได้เองครับแล้วกลับมาเป็นซ้ำได้อีกแล้วก็จะเข้าสู่ระยะแฝงครับหากไม่ทำการรักษานะระยะแฝงเนี่ยครับจะไม่แสดงอาการผิดปกติใดๆเลยระยะนี้อาจจะเป็นได้นานหลายปีครับแล้วก็สามารถแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้โดยไม่รู้ตัวครับสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเข้าสู่ระยะสุดท้ายครับระยะนี้ครับมีความเสียหายต่ออวัยวะภายในมักจะแสดงหลังจากได้รับเชื้อเนี่ยนานนะครับประมาณ 10-20 ปีเชื้อเนี่ยจะลุกลามเข้าสู่หัวใจหลอดเลือดระบบประสาทหรือว่าสมองครับถ้ามาถึงระยะนี้แล้วเนี่ยการรักษาทำได้ยากมากครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเสียชีวิตต่อมาเป็นการตรวจหาเชื้อ HIV ครับแบบแรกเนี่ยจะเป็นการตรวจแอนติบอดีและแอนติเจนนะครับก็คือเป็นการตรวจภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเมื่อมีเชื้อ HIV เข้ามาแล้วเนี่ยภูมิต้านต่อเชื้อ HIV เนี่ยเรามีเท่าไหร่ครับโดยปกติเนี่ยเชื้อพวกนี้ครับจะสามารถตรวจเจอได้หลังจากที่เราได้รับความเสี่ยงครับมีเพศสัมพันธ์เข็มฉีดยาร่วมกันใช้เข็มเดียวกันเนี่ยประมาณ 10-14 วันครับคือหมายความว่าไปตรวจตั้งแต่วันแรกเนี่ยเชื้ออาจจะไม่ขึ้นได้ครับต้องตรวจหลังจากได้รับเชื้อไปแล้วประมาณ 2 สัปดาห์ครับข้อที่2ครับเป็นการตรวจที่เรียกว่า PCR test หรือเป็นการหาปริมาณไวรัส HIV โดยตรงครับแบบนี้ครับพบการติดเชื้อได้เร็วที่สุดสามารถรู้ผลได้ประมาณ 3-5 วันครับหลังจากสัมผัสเชื้อแต่ก็มีข้อเสียคือราคามักจะสูงกว่าแบบแรกครับเดี๋ยวผมขอสรุปเกี่ยวกับการทำคลิปนี้ครับยาป้องกัน HIV ไม่ว่าจะเป็นยาที่กินก่อนมีความเสี่ยงหรือยาที่กินหลังมีความเสี่ยงครับมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกัน HIV แต่ไม่ได้ป้องกันโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆครับการใช้ถุงยางอนามัย ยังคงเป็นวิธีป้องกันที่สำคัญที่สุด เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์หลายชนิดที่ผมบอกไป ถ้าเป็นบางโรคแล้วเนี่ยรักษาไม่หายนะครับ รวมถึงการตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงครับ ข้อที่2ครับเกี่ยวกับการรักษาโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ โรคติดเชื้อหนองในซิฟิลิสนะครับสามารถรักษาให้หายขาดได้โดยยาปฏิชีวนะไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยก็สามารถรักษาให้หายขาดได้ครับโดยยาต้านไวรัสรุ่นใหม่ แต่โรคติดเชื้อไวรัสหลายตัวครับไม่ว่าจะเป็นเริม HPV ไวรัสตับอักเสบ B ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถควบคุมได้ดีโดยยา ไม่ต้องอายที่จะไปตรวจที่โรงพยาบาลครับหากมีความเสี่ยง การรักษาเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว จะได้ผลดีที่สุด ข้อที่3ครับวัคซีนที่สามารถเพิ่มเติมได้คือ วัคซีนไวรัสตับอักเสบชนิด B และวัคซีน HPV ครับให้ทำการปรึกษาแพทย์ก่อนทำการฉีดทุกครั้ง เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ข้อต่อมาครับ คนที่ป่วยเป็น HIV สามารถมีลูกได้ หากทำการรักษาจนปริมาณไวรัสถูกกดให้ต่ำ โดยปัจจุบันการรักษาโดยยาได้ผลดีมากๆครับ มีชีวิตยืนยาวได้เหมือนคนปกติ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สุดท้ายเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับโดยการกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง หากมีคลิปใหม่ๆจะได้มาชมก่อนใครเลย วันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ